โซเทีย ตื่นได้แล้วลูก แม่ทำข้าวเช้าไว้ข้างล่างแล้ว
ขออีก5 นาทีได้ไหมอ่ะ ยังไม่อยากลุกเลย
รีบลุกเลยโซเทีย เดี๋ยวกินข้าวเช้าเสร็จ เราจะไปซื้อของที่เมืองส่วนล่างกัน
เอออะเมื่อส่วนล่างเหรออะตื่นแล้วครับตื่นแล้วคุณแม่ ผมกำลังไปนะ
อ้าวโซเทีย ลูก วันนี้ดูหน้าตาสดใสอย่างเลยนะ
ก็เพราะว่าวันนี้จะได้ออกไปซื้อของกับคุณพ่อคุณแม่ยังไงล่ะ
นั่นสินะ ลูกเคยไปแค่ครั้งเดียว สมัยยังเป็นตัวน้อยๆอยู่เลยนี่นะ
ถึงจะลางๆแต่โซเทียจำได้เลยนะว่าระหว่างทางไปมันมีดอกไม้เต็มไปหมดเลยอะโซเทียอยากได้
ได้เลยลูก ครั้งเนี้ยเก็บมาปลูกที่บ้านของเรากันนะ
ครับคุณพ่อจะเอามาปลูกกันเยอะๆเลย
อ้าวอ้าวพอลูกคู่นี้ดูตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะ
ก็แม้ที่นั่นนะมีแต่สมุนไพรที่เอามาทำยาดีๆ ได้หลายอย่างด้วยนะ ถ้าผ่านโอกาสนี้ไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไปอีกเมื่อไหร่นะ
จ้าจ้าพ่อคุณหมอสุดเก่ง
อย่ามาหยอกกันเลยแบบนี้สิที่รัก ใครก็รู้ว่ามันเป็นความจริงนะ <laughs>
นี่คือครอบครัวของผมเองพวกเราอยู่กันอยู่3คน คุณพ่อของผมน่ะเป็นคุณหมอที่เก่งสุดๆไปเลยล่ะ เขาบอกว่าจะสอนผมเกี่ยวกับเรื่องยาตอนอายุ15นี่แหละ ส่วนคุณแม่ผมก็เปิดร้านอาหารอยู่ในเมืองนี้มาตั้งนานแล้ว แม่เลยทำอาหารอร่อยมากเลยล่ะ ส่วนผมก็คือโซเทียจะสานต่องานของคุณพ่อต่อเอง
เอาล่ะ งั้นเราไปเต็มตัวเดินทางกันดีกว่านะโซเทีย อย่าลืมตุ๊กตาของลูกไปด้วยล่ะ เดี๋ยวก็ร้องไห้คิดถึงมันอีกหรอก
ผมไม่ใช่เด็กแล้วนะคุณพ่อ
<laughs> งั้นเราไปกันเถอะนะ
เอ้ยคิดว่าเป็นเด็กอยู่ได้เนี่ย อ๋อดูป่าแถวนี้สิคุณพ่อคุณแม่สวยจังเลยอ่ะ
นั่นสิลูก ปกติเราอยู่แต่ในเมือง ไม่ค่อยได้เห็นธรรมชาติแบบนี้เลยเนาะ
นั่นสินะว่าแต่คุณพ่อเราใกล้ถึงกันหรือยังอ่ะ
น่าจะอีกสักพักหนึ่งนะลูกนะ เดี๋ยวระหว่างเดินทาง ลูกจะเห็นดอกไม้ อะไรที่อยากได้ก็บอกพ่อได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บกัน
ได้เลยครับคุณพ่อ นี่คุณพ่อทุ่งดอกไม้ล่ะตรงนั้น
ไหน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 โอ้จริงด้วยแฮะ หาดูยากนะเนี่ยแบบนี้นะ
อ๋องั้นเราไปเก็บดอกไม้กันตรงนั้นไหมครับคุณพ่อ
ได้เลยลูก งั้นที่รัก รออยู่ตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะ
ได้จ้ะ ระวังโดนพวกแมลงต่อยเอาด้วยนะโซเทีย
เข้าใจแล้วครับคุณแม่
พ่อลูกคู่นี้นี่ซนกันจริงๆนะ
เฮ้ยเพื่อนดูพวกนั้นดิ แต่งตัวแบบนี้ คงจะเป็นพวกคนรวยแน่ๆเลยนะเนี่ย
แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยสิ
มีผู้หญิงอยู่คนเดียวตรงนั้นน่ะ เริ่มจากยายนั่นก่อนเลยดีป่ะ
เอาดิอ่ะ
นี่แก
เฮ้ยมัวมองอะไรกันอยู่ รีบมาค้นของที่ตัวยายนี่เร็ว
โห มีแต่ของแพงๆหรูๆเราจะได้รวยกันคราวนี้แหละ
อ๋อดูสิคุณพ่อดอกไม้แถวนี้เต็มไปหมดเลยอะอันนี้ก็สวยอันนั้นก็สวยอะ
นั่นสินะ บรรยากาศแถวนี้เนี่ยดีจริงๆเลยนะ แล้วลูกจะเอาดอกไม้ดอกไหนกลับไปบ้างล่ะ
อยากได้อันนี้นะคุณพ่ออันนั้นด้วยอันนี้ก็ดีอะอยากได้ทุกอันเลยคุณพ่อ
โซเทีย นี่ลูกเก็บไปเยอะขนาดนั้น แล้วจะถือไปหมดยังไงล่ะเนี่ย
ก็มันสวยเนี่ยนะ
โอเคโอเค งั้นเดี๋ยวพ่อเอากระเป๋าที่อุดมาใส่กลับไปแล้วกันนะ
อะงั้นผมฝากไปหมดเลยนะครับคุณพ่อเราจะเอาไปปลูกที่บ้านกันน่ะ
นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ฮะ มีด อย่าบอกนะว่าพวกโจรนะ แย่แล้ว ถ้าเราทิ้งโซเทียไว้คนนั้นต้องแย่แน่ๆเลย โอ้ย โล่งอกจังเลยนะที่ลุงไม่ได้เป็นอะไรไป
พ่อเป็นอะไรเหรอเห็นวิ่งหน้าตั้งมาเชียว
ไม่มีอะไรหรอกลูก พ่อว่าเหลือเวลาอีกตั้งเยอะ เรามาเล่นซ่อนแอบกันไหม
แล้วดอกไม้พวกนี้ล่ะคุณพ่อ
เดี๋ยวพ่อจะเก็บเอาไว้ให้นะ แล้วถ้าเล่นเสร็จกันเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะค่อยเอามันไปเก็บไว้ในกระเป๋า โอเคไหม
อืมงั้นก็ได้ครับคุณพ่อคุณพ่อต้องเก็บไว้ห้ามทำหายนะ
พ่อจะเก็บไว้อย่างดีเลยล่ะ
งั้นอันนี้นะครับอันนี้ด้วยนะแล้วก็อันนี้ด้วย งั้นเราไปเริ่มเล่นกันเถอะคุณพ่อ
ได้เลย งั้นพ่อจะนับ1 ถึง 50แล้วลูกก็ไปซ่อนนะ 1 2 3 4 5พวกแกสินะที่เป็นคนฆ่าภรรยาของฉัน
อ่าถ้าใช่แล้วมันจะทำไมกันล่ะ
นั่นสิก็คนมันต้องกินต้องใช้อะเนาะ
เอาละแต่แกไม่อยากจะตามภรรยาของแกไป ส่งของมีค่ามาซะ
ของมีค่างั้นเหรอ สิ่งที่ฉันจะให้พวกแกคงเป็นความตายต่างหากล่ะ
แบบนี้ก็เจ๋งดิ
เฮ้ย ทำไมปู่ต้องลากข้ามาทำอะไรแบบนี้ทุกทีเลยเนี่ย
ก็เรียนรู้ไว้สิเผื่ออนาคตแกจะได้ขึ้นเป็นทหารเรือไง
ทหารเรือเนี่ย เขานอนอยู่ที่ห้องเฉยๆไม่ได้หรือไงอะปู่
แกนี่จะเลิกขี้เกียจตอนไหนเนี่ย
นี่ปู่ ดูตรงนั้นสิ
หรือว่า โถ่ หรือว่าพวกโจรเหรอ คราบเลือดยังใหม่ๆอยู่เลย งั้นเราตามไปกัน เฮ้ยพวกแก
ฮะฮะเฮ้ยนั่นมันจอมพลนี่หว่าวิ่งแล้วโว้ย
คุณพ่อ คุณพ่ออยู่ที่ไหนน่ะ คุณพ่อยังหาไม่เจออีกเหรอเนี่ย หรือว่าโซเทียเล่นเก่งเกินไปอ่ะอ๋อคุณพ่อ โซเทียอยากกลับแล้วกลับบ้านเรากันเถอะ คุณพ่อครับอยู่ไหนน่ะ
ว่าไงเจ้าหนูสนใจไปกินขนมกับพี่ไหมจ๊ะ
เออกำลังตามหาคุณพ่ออยู่นะครับ ยังไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เลยนะ ไว้คราวหน้าละกันนะครับ
พี่บอกให้ตามพี่ไปดีๆไงทำไมดื้ออย่างนี้ เฮ้ยเด็กที่ไหนอีกเนี่ยมาขับมาเลยแก มาช่วยเพื่อนหรือไงฮะ
โอ้ย เจ็บชะมัดเลย นี่นาย จะมารับแทนทำไมเนี่ย
ขามันไปเองนะ
เอาเถอะ แล้วทีนี้ทำไงดีล่ะเนี่ย
โอ้ยดูสิเนี่ย ใครกำลังรังแกเด็กไม่มีทางสู้กันเลยหืม
จอมปล้นกัดแล้ววะ เจอแบบนี้ใครจะอยู่ วิ่งดีกว่า
เฮ้ย โจรพวกนี้เนี่ยมันจริงๆเลยนะเนี่ย ไซรัสหลานเป็นอะไรหรือเปล่า
มาช้าจังเลยนะ เด็กคนนี้ช่วยข้าไว้ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บมาด้วย
ชื่อของนายคืออะไร
โซเทียครับ
งั้นก็ควรจะทำแผลก่อนสิ
ไม่ได้ต้องไปหาคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะครับ คุณพ่อคุณแม่ เป็นเพราะผมแท้ๆถ้าผมไม่ไปเก็บดอกไม้ที่นั่น
แล้วทีนี้นายจะทำยังไงล่ะ มีญาติมีพี่น้องไหม
ไม่มีแล้วนะครับ
งั้นเหรอ ไหนๆนายก็เป็นคนช่วยหลานฉันเอาไว้ละ งั้นมาเป็นลูกศิษย์ฉันหรือเปล่าล่ะ
ลูกศิษย์เหรอครับ
ฉันจะคอยสั่งสอนช่วยสนับสนุนแกแล้วก็ฝึกนายจนกว่านายจะสามารถยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง หลานฉันจะได้มีเพื่อนเล่นเพิ่มกับเขาสักทีดีไหมไซรัส
เฮ้ย ข้าไม่ใช่เด็กขี้เหงาขนาดนั้นสักหน่อยนะ แต่ก็เอาเถอะ นายชื่อโซเทียใช่ไหม ข้าไซรัส ฝากตัวด้วยแล้วกัน
ฝากตัวด้วยนะไซรัสแล้วก็คุณกัส
<laughs> หลังจากนี้ก็ต้องเรียกฉันว่าอาจารย์สิ
อาจารย์กัส
ดีมากงั้นเราพาโซเทียไปหาหมอทำแผลก่อนดีกว่า เชื่อว่าแผลน่าจะติดเชื้อแล้วนะ
แล้วนี่ข้าจะได้กลับไปนอนต่อแล้ว ใช่ไหมอะ